เดี๋ยวลง
เหนื่อยหรือเปล่า ถึงไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวลงมาลง
เหยียบลงเนี่ย
ขาก็จะ
นอนลงนอนลง
เดี๋ยวลง
นอน นอนลงเนี่ย เหยียบลงเนี่ย
เดี๋ยวลงอีกนอนลง ลงอีกด้วยเนี่ย นอนลงไม่ดี
เหยียบลงเนี่ย นอนลง นอน ถอย
มาละ นอนลงอีกลง เดี๋ยวลง
นอนลงเนี่ย
เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวขาไป
เหยียบลงเนี่ย
เดี๋ยวลง
นอนลงเนี่ย
ไม่ต้องบ้าด้วยกันเลยเดี๋ยวนี่นอนหรอก ถือหอกก็เลยมาก็เลยถือหอกก็ได้เลย
น้ำน้ำเนาะ
เดี๋ยวเอาก็ ถือหอกก็อีกมันก็ยัน นี่จะเปิดยันได้เลย
อาทิตย์แล้วบ่มีน้ำ
ได้ทั้งหมดข้างเลย หน้าที่ก็ได้ ได้ได้ เอาหน้าหมูที่นั่นเนาะ
บ่มีน้ำก็ออก
เอาให้ไปคัดไม่ได้ให้ไปยืนด้วย เออ ต้องต้องน้ำฉีดด้วยถึงจะออกอ่ะ
เดี๋ยว เอา เอาเอา
ค่ะ ก็ให้พี่ตองอาบน้ำพ่อด้วยหรือ <laughs> เออต้องต้องช่วยกันพี่ธัญพร
เดี๋ยวลงอีกลง
เออช่วงเวลานี้ต้องช่วยกันนะคะ
ลงอีกแล้วจับลง เดี๋ยวจีบก่อนเอาลงอีกเดี๋ยวลง เดี๋ยวลง
ประธานเคยบอกว่าให้ให้ให้พี่ตอง
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
อยู่ไกลพอให้มาแต่ก็ไม่เคยเข้าใกล้นะ ตาขาว
เอาลงลง
วันชัยควันตั้มอ้วน
เดี๋ยวลง นี่อะไรเนี่ยอาบน้ำรอแล้ว
<laughs> ควันตั้มอ้วนควันตั้มผอม
เดี๋ยวลงเร็ว เดี๋ยวลงอีก
ตั้มอ้วนตั้มผอมใช่ไหมพี่ต๋องกับควันตั้มดูคล้ายๆกันเลยเออยังว่าอยู่ เขาทักผิดทักถูก ขนาดขนาดไอเนี่ยยังทักผิดทักถูกเลยไหม
จับลงจับลง
เออ หาว่าหนูเป็นแฟนควานตั้มเหรอสั้นอืม
ไหว
จำผิดไงจำจำคนผิด <laughs>
ไป นอนลงเนี่ย ดู จับลง
เออ จำจำพุ้ยก็เป็นหนูไง
ดู เออนอนลงไปไป เออเออ
เอาเอาเอา
เลี้ยงแห้งเลยล่ะตกใจ ก่อนเป็นมาเนี่ยเสียโอ้โห
<laughs> เออ
ต้องไปตั้งแต่นาที ขนาดทุกทางเลย
โอ้ยพี่ธัญพร งั้นให้พี่ต๋องอีกหนึ่งร้อยเจ้าโอ้ยขอบคุณครับเฮงๆปังๆจ้า สาธุสาธุนะคะ วันชัยพี่ก้อยกับพี่พุ้ย ก็คล้ายคล้ายกัน ใช่ไหมก็ยังคล้ายๆกันเองเออก็ยังว่าอยู่ ทักผิดตลอดเลยหนูก็งงว่าเหมือนกันตรงไหนวะ อ่ามีลูกค้ามาอีกแล้วนะคะ แม่ไปรอขายของแม่ <laughs> เออไอ้ทองก็เป็นควานอีกหนึ่งคน <laughs> ตอนนี้เป็นตากล้องไปแล้วหนูดูดูเก็บทุกช็อตนะคะเจ้านี้เก็บทุกช็อต ไม่พลาดไม่พลาด เออต้องบอกให้ไปขายของ ตอนนี้สนใจพระเอกแล้วที่หนึ่งพระเอกที่หนึ่งนะตอนเนี้ย ท่านพ่ออ้วนนั่งนานถ้าท่านคง เมื่อยเนาะ ใช่ใช่แกน่าจะเหนื่อย
อย่างนี้
งงกัน